ใส่ indicator นะครับ ของตัว MT4 Exness นะฮะในเครื่อง Mac นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดของ Mac เป็น Katana นะครับ วันที่อัดก็เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด สองห้าหกสาม นะฮะ ก็จะมีปัญหาว่า เอ่อ add เอาตัว .ex สี่ มาใส่ไม่ได้หรือ เอ็ม คิว โฟร์ มาใส่ไม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้ผมโค้ดตัวนี้ผมก็ได้การใช้งานนะครับ เขียนเขียนมานะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวนะครับ Posing Size Calculator นะฮะเวอร์ชัน สองจุดสองเจ็ด นะครับ ก็ใช้มาก็หลายเดือนแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ตัวใหม่เขียนโค้ดไม่ผ่าน ผมก็ยังใช้เวอร์ชันเก่านะครับ ก็ดาวน์โหลดมาจากที่ไหนก็ได้นะ ในเว็บผมมีอยู่ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สมัครผ่านลิงก์ตัวแทนแล้วก็ แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ตัวนี้ใช้ฟรีนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวนี้นะ ดึงมาแล้วมาแปะจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Apple เป็น Mac นะครับ เวอร์ชันนะฮะ เวอร์ชันของเขาล่าสุดนะครับ ผมตัวนี้เพิ่งได้ลงไปนะฮะ วันที่สี่เอ่อสี่นะฮะ บิวก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ของ ของเดือนที่แล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฮะ ยี่สิบสี่ ของ Exness นะครับ ก็เราก็จะมาทำตัวนี้ก็คือว่าใช้คำนวณนะฮะ สมมติเรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็สามารถเปิดได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ล็อตนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ล็อต ขึ้นอยู่กับว่าเรา SL เท่าไหร่นะ ตัวนี้ผม SL อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน จุดเก้าเก้าศูนย์ นะฮะ แล้วก็ ที พี ก็ ที พี ไม่ใส่ก็ได้ จุดเก้าสอง ก็คือขึ้นไปเนี่ย ที พี อยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถ้าลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะครับ สามารถเปิดสูงสุดได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะฮะ แต่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เพราะว่าเผื่อเป็นค่า margin นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ เป็นวัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะคำนวณได้ตลอดนะครับ ก็อันนี้ก็คือ U ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ ถ้าเป็นของ พี ซี เนี่ย มันสามารถที่จะ Open แล้วก็ Data นะฮะ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตัว เอ็ม คิว แอล โฟร์ ก็จะมีตัว อี เอ นะครับ คือ Expert กับ ตัว indicator นะ แต่ตัวนี้ปัญหาคือมันใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องใส่ ใส่ที่หนึ่งนะก๊อปก๊อปมาแล้วมาวาง เนี่ยก็คือใส่ใน พี ซี ได้เลย Windows สิบ นะแต่ถ้าเป็นของ Mac เนี่ยไม่ได้นะครับ วิธีการนะ ก็เริ่มจากนะครับเอาไฟล์ ตัวต้นฉบับนะ มานะครับมา ดาวน์โหลดมาหรือจะ Copy จากที่ไหนมาก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์นะ เข้าไปตัว เอ่อ Finder นะครับผม Finder นะแล้วก็ เข้าไปที่ Go นะแล้วก็คอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ นะครับ เอ็ม ที MT โฟร์ นะครับ ก็ได้นะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้มันจะเป็นสองตัวนะครับ ก็ลองเช็คดูแต่ผมดูเข้ามาดูแล้วก็ MT โฟร์ เออ MetaTrader สี่ขีดสองนะฮะเขาจะสร้างตัวแรกไว้ก่อนแล้วก็ตัวสองของ Exness นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็อยู่ใน ได สี่ นะฮะ Program Files นะครับแล้วก็ Exness นะฮะ แล้วก็ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับแล้วก็ Index ก็คือดึงมาจากตรงนี้ Save Desktop แล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลย นะครับก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ นะฮะส่วนตัวนี้ก็บอกรายละเอียดมาคลิกขวานะครับแล้วก็ get info ก็ไม่ตรงผมเช็คดูแล้วไม่ตรง นะครับก็คือไม่สามารถอ้างอิงได้แต่ถ้าเข้าตรงนี้ได้นะครับสามารถใส่ indicator หรือ อี เอ เข้าไปในเครื่อง Mac ได้เลยนะฮะเวอร์ชันใหม่ นะครับยังไง ลูกค้าลองเข้าไปใช้งานดูนะครับแล้วก็สมัครผ่านลิงก์ตัวแทนผม exness dot com slash a slash เจ็ดสองเจ็ดสามสองศูนย์แปด นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำสาธิตที่ดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอาตัว ยู เจ นะครับ ยู เจ ดึงมานะฮะ อย่างนี้นะครับวันนี้วันนี้ปิดนะตลาดปิด นะครับแล้วก็ดึงมาแปะ นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ คลิก คลิกตรงนี้ก็จะขึ้นมา กดโอเคนะครับก็จะมาแปะตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมทำทำ temp ไว้แล้วนะครับ temp temp ไว้แล้ว เดี๋ยว save อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมาสมมุติ ราคาต่ำสุด นะครับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ หนึ่งศูนย์สามค่าวันนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดได้กี่ล็อตนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อันนี้ก็ไม่ล้างพอร์ตนะครับ แต่ถ้าเราให้ชัวร์เลยก็ร้อย ไม้เดียว ไม้เดียวถือยาวเกือบ ห้าพัน จุด หกพัน จุดนะครับ ก็เปิดได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะไล่ไล่ราคาดู ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะได้ ศูนย์จุดสอง ก็คือ สอง ไม้ น่าจะไม่ล้างพอร์ต ก็อาจจะนี้ไม้หนึ่งและนี่อีกไม้หนึ่งแล้วก็ปล่อยยาว นะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย นะแต่อันนี้คือไม่ over lot นะฮะ ไม่ over lot นะครับ ทางลูกค้าลองลองใช้งานดูนะฮะ ว่า MT4 ของ Mac นะครับ ใช้ Indicator กับ อี เอ ยังไงนะวิธีการแบบนี้นะครับ โอเคครับ